ชื่ออะไรครับเนี่ย
เชอรินครับ
เชอรินผมชื่อชิริวนะครับ ยินดีที่ได้รู้จัก
ครับ
คำอะไรวะ
ผมรู้จักได้คนได้ไหมผมชื่อรอนนะครับ
ไม่แม่สาวชื่ออะไรแม่สาวชื่ออะไร
ชื่อมุดสังพี่
มุดใช่ไหมมุดสัง
ผมชื่อรอน
ผมชื่อชิริว เข้ามานานยัง
ก็มาประมาณ 3-4 วันนะพี่
อ๋อ
ใช่
มีแฟนยัง
ฮะ
จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บสีบ่มีมองเย็บ
ไปไหนวะ จะตามทันเนี่ย ไปนู่นแหละ โอ้โหอะไรวะนะดีเชดหรืออะไรวะนะ ใช่ ไม่มีอะไรทำมาทำอะไรกันอ่ะ
เล่น
ปวดหัวปะขับรถแต่ปวดหัวเองเคยเห็นปะ
ไม่ได้ทำก็รอเลยรอเลยเดี๋ยวมีให้ช่วย
ไม่มีทำเนี่ยเอง search ไปที่ Steam RUST ซื้อแล้วก็โหลดมาไว้
เล่นไม่เป็นโอ้โหแพงชิบหาย
อ๋อเขาเรียกว่าเกมคัดคนเกมคัดคน
แต่เกมปัญญา
คนให้คนออกแก๊งอ่ะไม่หลับไม่นอน
เกมรัดเลยเฮ้ยผมเลย
เอาไปถึงกูสมองเอ๋อไปแล้ว
ตอนแรกอะซื้อได้นะแต่เพิ่งใช้
อะไรทุกวันนี้พี่ถุงยังไม่เข้ามาเลย
ไปใช้กับ OC หมดแล้ว ไปใช้จ่าย OC หมดแล้ว เอานี่ไงไอ้เหี้ยไปไหนกูเจอแต่ KS ว่ะเหี้ย อะไรของเขาวะ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
เออ
ครับไม่ผู้หญิงหมายถึงผู้หญิง สวัสดีครับ
ตอนเปิด shouting อยู่อะค่ะก็เลยแบบไม่อยากกดพูดครับวันนี้ครับ
ชื่ออะไรครับ
เปิด shouting อยู่ครับหนูรบกวนคนอื่น
คุยได้ครับเพื่อนผมครับเพื่อนผมเองคุยได้เลย
ไม่เป็นไรครับตามสบาย
ชื่ออะไรครับเนี่ย
เชอรินครับ
เชอรินผมชื่อชิริวนะครับ ยินดีที่ได้รู้จัก
ครับ
คำอะไรวะ
ผมรู้จักได้คนได้ไหมผมชื่อรอนนะครับ
ไม่ ไม่ต้องรู้จักหรอกถึงตัวไป
โอเค ขนลุกเลยพูดเมื่อกี้
พี่เชอร์ไหม
ว่าไง
วันนี้นะ
เลยครับ
เดมิ
ว่าจะได้จ้าคิดฮอดกันบ่ล่ะ
โอ้โห
คิดฮอดจ้า
รอน
ดีอะดีอะ ดีไหม
ดีเสื้อตัวนี้ดีดี
อันนี้ไม่ได้เข้าแกงนะ
เอาละใส่ทำไมล่ะนะ
ดีอ่ะ
ช่วยแอด
เสื้อสีม่วงเนี่ย
ดี
เดี๋ยวเปลี่ยนกัน
ครับลูกมีคิดถึงมี เนาะกลับใกล้ปิดเทอม
หัวทองแบบกูสวยไหมหัวทองแบบกูสวยไหม
สวยสวยสวย
เออ
น่ารักจัด
นี่คิดถึงอ่ะ คิดถึงเหมือนกันลูก
คิดถึงอ่ะ
ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยิน
สเต็ป
อ๋อ โอ้ย
ที่วันนี้เป็นคนเงียบเลยวันนี้คนเงียบจริงๆนะเนี่ยกิจกรรมคือแบบแม่งก็มีนะแต่แบบรู้สึกทำไมรู้สึกเงียบเงียบ ได้คอไหมล่ะวันนี้ ฮะ คออะไรอ่ะ คออะไรสไปร์หรอใช่ไหม คนตะกี้หน้าบึ้งเนี่ย
พี่ถ่ายคนหล่อหน่อยครับพี่
รอนต่อไปไอ้รอนหล่อ
หน่อย
ไม่
คนหล่อ
ครับผมชื่อรอนครับ
เออไม่ขออยู่กับผัวไอ้สัตว์อยู่กับผัวเปล่ามึงดูดิ
เฮลน้องเนี่ยเขาตอบเองนะเฮล
เออ
เนี่ยเขาตอบเองเนี่ยคนหล่อเนี่ย
เออเสื้อดำน่ะ
ผมหล่อกว่าเนาะพี่ดู
ผมหล่อกว่าโทษที
ผมหล่อกว่า ผมมีสูตรว่ะ
เฮ้ย
ฮะมีอะไรนะ
เขาบอกเขามีสูตร
ไม่ได้ถ่ายพี่
มีเสื้อแนะนำไหมนั่นที่ไม่ใช่เสื้อบอลน่ะ
นี่ครับพี่
ชื่อชิริว
เสื้อยืดธรรมดาใส่กางเกงยีนแล้วก็รองเท้าอีเกิบครับรองเท้าแตะ
อีเกิบแล้ว
อันนี้มึงกระซิบหรืออะไรเนี่ย
ไปแล้วได้ไหมมาแล้ว
อะไรนะ
เอามาแล้ว
บายบาย
บายบาย
ไว้จะหวังว่าจะได้เจอกันในแก๊ง
นี้หรอ
เจอไหม
มีดูแดงนี้หรอ
ไม่ได้อยู่
สักเหมือนกันเลยอะ
มีใส่ต่ออะไรเนี่ย
มาช่วย airdrop เขาเฉยๆไม่ได้ส่งเงิน
โอ้
ก่อเขากิน
ดีดีดี
ดีอยู่ตัวเนี้ยจะเปลี่ยนเนี่ย ใส่ชุดนี้เดินไปโรงพยาบาลเลซายไปเลยไหมเนี่ย
ไปดิ เหงาที่ผ่านวันนี้เหงาจัดเลยแล้วจริง
ๆนี่แหละ
คือเหงามาก หาใส่ตั้งนานใส่ดำล้วน
ไม่มีเสื้อผ้าผู้ชายเยอะจัด ประชด เฮ้ยเชียร์ลืมเปลี่ยนรองเท้า
ขอโทษค่ะ
ครับ
ดันออกมาเยอะไหม
เปลี่ยนพอดีครับเปลี่ยนพอดี
โอเคโอเค
แก๊งอะไรครับเนี่ยพี่สาว
เฮ้ยเชื่อแล้วอันนี้เป็นเสื้อแกงหรือเปล่าพี่
ไม่แต่หมวกครับ
แต่หมวกชิบหายแล้ว โอเค ต้องเปลี่ยนหมวกเหรอเนี่ย
อะไรเป็นประชาชนเหรอ
พี่อย่าขำดิ
อ้าว
ใช่
อ้าวเขาบอกเองอย่าขำอะเพื่อน
ชื่ออะไรนี่ แม่สาวชื่ออะไรแม่สาวชื่ออะไร
ชื่อมุดสังพี่
ฮะ
อะ
อะไรนะ
มูสา
มุดสังพี่มุดสัง
มุดสัง
มุดใช่ไหมมุดสัง
ผมชื่อรัน
ผมชื่อซีริว
Nice to meet you
ยินดีที่ได้รู้จัก แล้วถามด้วยได้ไหมมีเรื่องถามเอาแต่งตัวให้เสร็จก่อนแต่งตัวให้เสร็จก่อน
เชื่อละ
อันนี้เชื่อหมวกแกงหรือเปล่าไม่รู้
ใช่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 ไหม
ไม่รู้
โอซิริสนี่ใช่หรอ
น่าจะใช่
ใช่
ไม่รู้จักเหมือนกันนะน่าใช่แหละ
เราเอารถมาปะ
เรามาไอ้ซันจินีเหรอ
พี่สาว
โอ้ยบัวแดงเหมือนกันเลย
ใช่
อย่าบอกนะ
เรียกหรือเปล่าคะ
เอาเรียกครับเรียก
อ๋อ
พี่แต่งงานเหมือนกันเนี่ยผมแต่งเสร็จเร็วปะ
เป
ลี่ยนตั้งนานเสื้อตัวเดิมน่ะ
ไอ้มานี่
แกงหรือเปล่าเนี่ยพี่สาว
ชื่ออะไรนี่
มีครับมี
แม่สาวชื่ออะไร
ชื่อมุดสังพี่
ถามแล้วนี่หว่า
อยู่แล้วค่ะ
เป็นแก๊งประชาชนนี่
ประชาชนพี่
เข้ามานานยัง
ก็มาประมาณ 3-4 วันนะพี่
อ๋อ
ใช่
มีแฟนยัง
ฮะ
มีแฟนยัง
ไม่มีแฟนพี่มีแต่ผัวลูกสอง
อ๋อ
จอบอ
ผมโอเคผัวลูกสอง
จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บสิบ่มีมองเย็บหัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้ จนมาพอจังๆเจ็บปันถือตีนทั้งอุกอังปันผีบ้า